ครับผมก็กราบสวัสดีอีกครั้งครับ วันนี้ก็พามาชมของมงคล วันนี้เปลี่ยนเป็นสัตว์มงคลครับ น้องถุงเงินกับพี่ถุงทองครับ นี่ถุงเงินครับ เป็นตัวเมียครับ ไข่แล้วกำลังฟักครับ นี่ขาวตาแดงครับ เข้ารังแล้วครับ เข้ารังแล้วครับ นี่พี่ถุงทอง พี่ถุงทองเฝ้ารังครับ คอยป้อนเหยื่อครับ ครับ ก็เป็นนกแห่งความเชื่อครับ ใครมีเลี้ยงไว้ ก็จะประสบความเจริญ พบเจอแต่สิ่งดีๆ เรียกโชคเรียกลาภ ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างแฮะ ไม่เกี่ยวครับ <laughs> โชคลาภครับ คนจีน คนไทยสมัยเก่าก็เลี้ยงกันนะครับ ครับ ทุกวันนี้ก็เป็นนกเศรษฐกิจไปแล้วนะครับ ผสมออกมาสีสวยๆ นี่ขายแพงมากครับ ครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ ผมก็เลี้ยงมา เพิ่งหัดเลี้ยงครับ ไม่รู้ว่าสีอะไรก็เรียกตามสีครับ อันนี้ผมตั้งชื่อให้ถุงทอง ถุงเงินอยู่ในรังครับ ถุงเงินกำลังฟักครับ ถุงเงินฟักไม่อยากกวนครับ ครับเป็นนกมงคลครับ ชอบส่องกระจกครับ ครับ สัตว์มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ใครมีไว้จะเรียกโชคลาภโชคดีครับ ก็มาสู่เจ้าของครับ เลี้ยงเขาดีเขาก็ให้คุณครับ ครับ ครับ เปิดให้ดูครับ ฟักไข่ครับ ถุงทอง ถุงเงิน นี่ถุงเงินครับ ฟักไข่ครับ นี่ โอ้ ห้าไข่ครับ ไม่อยากกวนครับ ปิดก่อน ครับ ครับผมก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวสันต์ของมงคลด้วยนะครับ แหม นี่น้องถุงเงินถุงทองครับ วันนี้ก็มาชม ก็ฝากปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ